บ้างนะเตะแล้วเห็นไหมบอกแล้วไงทีบ ทีบ เฮ้ยเตะเตะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะเตะ
เสียดรีบ
เฮ้ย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 เมกเมกเบาได้เบาเมกเมกเบาเบาเบาเมกเบาต่อยต่อย
เสียดรีบไปไหนรีบไปไหน รีบไปไหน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 
เฮ้ยเฮ้ยว่าไงเขาเอ้ยโหด โหด
โอ
กรรม้การรัชกรดาราพันธ์นับครับผมสาม
นับ ใจเย็นครับมาครับ
ยกซ้ายยกขวา ขวา ว่าไงขวา ขวาสู้ตาลสู้ โอ้โหแข็งแรงมากเพิ่งยกแรก
พี่ตาลไล่ ยังอยู่ที่ยกที่หนึ่งนะครับ
ตาลไม่ได้ย่อท้อนะครับเมกว่าไงตาลเขา ตาลตาลสู่เขาหำสู่เขา สู้กันมาสู้กันมามาตาลมา เตะเตะขวา
เออ
ขวาซ้ายซ้าย ตาลตาล สู่เขาหำสู่เขาเตะซ้ายเตะมานี่เตะขวา
สู้ เตะมาเลย
ตาลตาล สู่เขาหำสู่เขา เป็นไงครับไม่ ตาลหมัดสวนเตะตาลเตะทีบ นะครับเห็นว่าจะ ยังเพิ่งยกแรกครับตาลยังไม่ทำอะไรนะครับนี่ตาลยัง หยุดยกที่หนึ่งครับตบมือตบมือโดนเข่าป่ะ
หมดยกที่หนึ่ง มายกที่สองพี่ตาลและสยามเป็นคนเดินเกมบ้าง
เตะขวา
เตะขวาเย็บซ้ายโอ้โห เย็บซ้ายไป ตบซ้ายไป ต่อยขวาโอ้โหน้ำก็ได้เลย
ตาลเตะนี่
เตะซ้ายไปเออ
นี่บอกเอ้ย
โอ้โห
อ่าไม่เป็นไรครับเสียหลักเสียหลักครับเสียหลักครับ เตะขวา เตะซ้าย อย่าหมดนะเมกอย่าหมดนะ
เม็กดื่มแข้งขวาหรือเปล่า
เมกอย่าหมดนะเมกนะ
พี่ตาลจะเตะซ้ายหรือไม่ เออ
อย่าหมดนะเมกอย่าหมดนะ
ที่คอได้
เอ้ย เอา อ่าตาลตาลลุยตาลลุย
ต่อยขวาไปต่อยขวาไปต่อยขวาไป
ต่อยขวา
เตะขวามา เม็กเตะขวามา ที่ไป
เอาหันหลังให้แล้วหันหลังเมกหันหลังให้แล้วเอ๊โดนจิ้มดักไปหนึ่งทีที่สองนะครับยกที่สองต่อยขวา
ต่อยขวาไปต่อยขวาไป
ต่อยขวา ต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวาตาลเตะซ้ายไม่โดนต่อยซ้ายต่อยขวา เอาลื่นลื่นลื่น
อยู่ที่การฟิตซ้อมของแต่ละคนนะครับแม่เตะขวาไป
อ้าวชิดเย็บซ้ายเตะขวาไป
หมดยกที่สอง
หมดยกที่สองโอ
เสีย้น้องครับ แม่ดูแล้วนักมวยเนี่ย ต้องแจกน้ำใจกันบนเวทีแล้วครับ
ขวานะครับนี่ ยังสู้ได้อยู่น้องตาลนะครับยังสู้ได้อยู่ใคร
เตะขวาเย็บซ้ายโอ้โห เมาหมัดแล้วครับผมพี่ตาครับตั้งรับเอ้ยคอ ปีกองเชิดแล้วครับปีกองเชิด ตาลลายสยามไหทองคำยังเดินเข้าต่อครับ สุดยอดหัวใจครับผมพี่ตาลลายสยามครับ
หัวใจร้อยเลยทีเดียว
หัวใจใหญ่กว่าตับแล้วครับคนนี้ ตาลลายสยามหัวใจใหญ่กว่าตับแล้วครับ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ เตะซ้ายเลย เอ้ย ว่าไงตาลตาลไม่ยอมลงไม่ยอมนอนนะครับตาล เอายังไงตาล
ปีกองเชิดปีกองเชิดมาใจกันแล้วครับแม่
ตาลยังสู้อยู่ โอ้
สุดยอด
ยแจกหัวใจครับแจกหัวใจนะครับนี่ เม้กอภิสิทธิ์กำเป็นฝ่ายชนะไป